สำหรับมาดูเหตุไม่สงบบริเวณชายแดนไทยเมียนมาหน่อยคุณผู้ชมฮะฝั่ง
ค่ะ
กองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กองพลที่6เนี่ยกับฝ่ายทหารเมียนมากองพลที่22ปัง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 บึ้มบึ้มอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามืออาจารย์ไพวันแสงสุนทรด้วยนะครับแม่เสียดายอาจารย์ไพวันไม่ได้แปลความเดือดในการสู้รบครั้งนี้คุณผู้ชมฮะเนี่ยเสียงดังอยู่แบบนี้แล้วชาวบ้านเขาก็ได้ยินกัน
ค่ะ ค่ะ
ช่วง6 โมงเย็นเมื่อวานครับตรงนี้คือที่บ้านมิลป่านจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงครับรัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์ของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของฝั่งไทย มีเสียงอาวุธหนักแล้วก็อาวุธประจำกายครับนอกจากจะได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดดังมาถึงฝั่งไทยแล้วเนี่ย มีคลิปด้วยคุณผู้ชมคลิปหลักฐานที่ทหารกะเหรี่ยงถ่ายไว้ตอนที่สู้รบในบังเกอร์ครับ แล้วยิงใส่ ฝั่ง ศัตรูเนี่ยยังหนักหน่วงหลายจุดเลยนี่ตรงนี้ฮะ หลบอยู่หลังบังเกอร์ตรงนี้ฮะ
โอ้
แล้วมีกระสุนปืนล้ำมาตกในเขตประเทศไทย5 นัดด้วยนะ
ค่ะ
เป็นเหตุให้มีเด็กบาดเจ็บครับ
โอ้
ชื่อว่าเป็นเด็กอายุ6 ขวบนะไม่พูดชื่อดีกว่า
ครับ
บาดเจ็บที่แขนซ้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดไป ทางผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมฝ่ายปกครองครับก็เข้าเยี่ยมติดตามอาการของน้อง6 ขวบคนนั้น แล้วก็ไปดูจุดที่ระเบิดเนี่ยตกลงมาในฝั่งไทย พบว่ามันเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชม ทีนี้ท่านผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรก็เลยแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องครับให้หลบในที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ฝั่งเมียนมาด้วยว่าถ้าคุณจะสู้รบกันเนี่ย ระหว่าง KNU กับทหารเมียนมาคุณอย่าให้ล้ำมาสิ ต้องระมัดระวังนะในการใช้อาวุธ หลังจากนั้นก็สั่งปิดท่าข้ามธรรมชาติตลอดแนวชายแดนจังหวัดตากเป็นการชั่วคราวเลยครับเป็นคำสั่งมาจากผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเลย ส่วนการป้องกันแนวชายแดนไทยตอนนี้ เราก็ได้เสริมกำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูทหารพรานแล้วก็ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดครับมีตำรวจตระเวนชายแดน346ตำรวจสภ.แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยไปคอยลาดตระเวนดูแล้วก็วางกำลังตลอดแนวชายแดนอำเภอแม่สอดแล้วครับ โดยทหารเมียนมาเนี่ยพยายามจะยึดที่มั่นของฝ่ายกะเหรี่ยงที่บ้านมิลปาน จะยึดคืนกลับมาแต่ใช้เวลามา เกือบเดือนแล้วนะยังยึดไม่ได้ครับส่วนทหารไทยเองยังตรึงกำลังตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันไม่ให้มีการรุกล้ำอธิปไตยของไทย